สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูราคาข้าวนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตราคาข้าวนะครับ เป็นราคาข้าวกข15นะครับ หรือข้าวเจ้าดอนะครับ หรือบางที่เรียกว่าข้าวหอมมะลินะครับกข15นะครับ ราคานี้จะบางพื้นที่นะครับ อาจจะยังไม่มีการอัปเดตนะครับ ราคาที่ได้มานะครับ จะเป็นราคาของในแต่ละพื้นที่นะครับ ที่มีคนที่นำไปขายแล้วนะครับ แต่บางพื้นที่อาจจะยังไม่ได้เช็คราคานะครับ หรือยังไม่มีราคาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวจะทยอยนะครับ หาข้อมูลมานะครับ อันนี้เป็นราคาเท่าที่หาได้นะครับ อันนี้ก็อย่างของผมนะครับ ก็เป็นอันนี้ก็เป็นกข15นะครับ เป็นข้าวเจ้าดอกข15เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับ เมล็ดก็เพิ่งเริ่มเหลืองนิดหน่อยนะครับ อันนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับ ช่วงนี้ราคาข้าวสดนะครับหอมมะลิกข15ก็ยังไม่มีราคานะครับ แต่ส่วนมากทางที่ผมอยู่นะครับ จะเป็นขายราคาข้าวแห้งมากกว่านะครับ แต่วันนี้นะครับมีราคาข้าวสดนะครับ มีไม่ได้ครบทุกจังหวัดนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรับชมราคากันเลยครับ มาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ราคาตันละ 12,500 บาทนะครับ ก็ตกกิโลกรัมละ 12 บาท 50 สตางค์นะครับ อันนี้จะอยู่แถวอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ราคาที่เช็คมานะครับ จังหวัดมหาสารคาม 11,800 บาทถึง 12,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ตกกิโลกรัมละ 11 บาท 80 สตางค์ถึง 12 บาทนะครับ ของมหาสารคามนะครับ ก็จะอยู่แถวอำเภอกันทรลักษ์วิชัยนะครับ แล้วก็มาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ราคาก็ 12,000 บาทถึง 13,000 บาทนะครับ ก็ตกกิโลกรัมละ 12 บาทถึง 13 บาทนะครับ จังหวัดสุรินทร์นี่ก็จะอยู่ที่อำเภอสังขบุรีนะครับอำเภอสังขะก็ตกกิโลกรัมละ 13 บาทนะครับอำเภอจอมพระนะครับก็ 12 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ จังหวัดนครราชสีมา ก็ตันละ 12,000 บาทถึง 13,000 บาท ก็กิโลกรัมละ 12 บาทถึง 13 บาทเหมือนกันนะครับ มาที่จังหวัดสุดท้ายนะครับ จังหวัดพิจิตรก็ตันละ 1,500 บาทนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีพื้นที่นะครับ หรือไม่มีจุดรับซื้อที่แจ้งมานะครับ ครับสำหรับราคานี้นะครับ ก็มีอัปเดตเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะพยายามนะครับหาข้อมูลมานะครับ เพราะว่าราคาข้าวสดนี้เป็นราคาที่หาข้อมูลยากนะครับ เพราะความราคาแต่ละวันแต่ละพื้นที่นี้แตกต่างกันเยอะนะครับ จะไม่เหมือนข้าวแห้งนะครับ ข้าวแห้งนี่จะมีของหน่วยงานราชการครับ รวบรวมไว้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ช่องนายลองคนรักเกษตรเหมือนเดิมนะครับ เจอกันใหม่กับการอัปเดตราคาข้าวอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ